คือมันเป็นเกมไอ้นี่เว้ย เกม SCREAM RUN
SCREAM Run
ใช่
เราต้องอืม
ต้องกรีดร้องแล้วจะวิ่ง <laughs> โคตรตลก
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็เลยว่าง และแบบรีอง react ก็ไม่อัดแล้วเล่นเกมแทน อ่ะ เดี๋ยวกูก่อน กูจะไปก่อน
นี่อ่านอยู่เหรอ
ใช่ จอก็อัดอยู่
อ๋อเหรอ
เออ
เหรอ
นี่นี่กูได้นานสุดคือเดินไปก้าวเดียวแล้วล้มเลย <laughs> คือแม่งหลุดขำเว้ย เดี๋ยว อ่ะ อ่า
อย่าหัวเราะสิ
อ่ะ เหี้ยลบ สี่จุดเก้าโอเค มันขำอ่ะ อ่ะ ตามมึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
เดี๋ยวจะจะให้สัญญาณยังไง
สอง สามไปไปไป
อ่า เบาเบาเบา
ดัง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 อ่ะอ้าวล้ม อุ้ยแม่งได้นานกว่ากูอีกอะ กูจะลองอีกรอบหนึ่ง
อ่ะมึงอย่าหัวเราะไงหัวเราะ
อ่า พอกันแล้วแม่งก็ไม่ได้อ่ะ แม่งต้องเล่นคนเดียวและเล่นคนเดียวก็ไม่สนุกอีก โอเค แค่นี้แหละเดี๋ยวกูจะอัดคนอื่นต่อ
อ่า
แม่งโทรมาแค่นี้ เอาไปเอาไปแบบว่าเล่นในออฟฟิศได้นะ
ทำงานมึงทำงาน
<laughs> กูก็ทำกูยังเล่นเลย
นี่ นี่เหรอมีเวลาหน่อยหนึ่งพอดีว่ามึงโทรมาก่อนเขาเข้ามาพอดีแก
โอเค โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
เออเออ
อ่า ต่อไปเป็นลูกโป่ง อุ๊ย อ้าว ลูกโป่งตัดสาย ไม่เป็นไร เรามีคนอื่น
ฮัลโหล
อุ้ยทำไมรับเร็วงี้อ่ะ
ฮัลโหล
เออ ได้ยินป่ะ
ได้ยิน
ทำไมรับเร็วจังอ่ะ
ถือโทรศัพท์อยู่อ่ะ
อ่า อยู่ตรงไหนตอนนี้
อยู่มอ
สามารถแหกปากอ้ายาวๆได้ป่ะ
ได้
ได้ดีมาก
เกม
ใช่ มันชื่อเกม SCREAM RUN
อ่ะฮะ
Scream ที่แปลว่ากรีดร้องอ่ะ
อ่ะฮะ
แกต้องร้องเสียงอ้ายาวๆ แล้วมันจะจะวิ่งไปตาม
อ่ะฮะ
ถ้าได้ยินเสียงสัญญาณแล้วร้องเลยนะ
อ่าแค่นั้นเหรอ
ใช่ จนกว่าจะหมดลมหายใจ
โอ้โห
อ่ะนะ
เสียงดังเนี่ย
เดี๋ยวพี่นับนะ อย่าขาวด้วย <laughs> อ่ะนะ เดี๋ยวนะ
เอายัง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะนับ นับสามแล้วไปนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกูด้วย
อะไร อะไรวะเนี่ย หลุด
ฮะอะไร
เฮ้ยแป๊บนึงมีคนโทรซ้อนเข้ามาเดี๋ยวโทรหาได้ไหมแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้ ได้
มีคนโทรซ้อนเข้ามา
เออ วางถ้วย
เดี๋ยวโทรกลับไปแป๊บนึง
เออ
เออเออบ๊ายบาย
มันจะเร่งพูดทำไมวะ อ้าว โป่งโทรกลับมา เรากลับไป
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลโป่งอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่บ้าน
โอเค งั้นแสดงว่ากรีดร้องได้
ทำไมเธอจะให้ฉันกรีดร้องอะไร
<laughs> คือตอนนี้กำลังอัดเกมอยู่ มันชื่อเกม SCREAM RUN Scream ที่แปลว่ากรีดร้องอะโป่ง
อือหือ
ร้องคำว่าอ้าอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่มีเกมอื่นให้เล่นเลยเหรอเธอ
เมื่อกี้วิภาวีไกลสุดเลยคือ เจ็ดจุดเก้า เจ็ดจุดแปด เออ เดี๋ยวเราจะมาดูโป่ง
ตายอายลูกน้องไม่เป็นไรมาแป๊บนึงนะ
ลองดังๆนะ เดี๋ยวเขาจะนับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะฉันอายลูกน้องแป๊บนึงแต่ขอไกลๆหน่อย
หนึ่ง สอง สาม ไป เหมือนยุงตอมใส่หู โคตรไกลอ่ะ สิบหกจุดหก โอ้โห เราจะแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง ภาวีทำให้เราขำ มันขี้โกง ไปค่ะ อา ทำไมทุกคนต้องขำก็รู้
ก็ ก็ดูแกกรีดร้องเลย ได้เท่าไหร่ โอ๊ย
โอ้ย กูจะได้เกินห้าเกินหกไปเนี่ยเฮ้ย โอเค ขอบคุณบ้างโป่งที่ร่วมสนุกกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหล อยู่ไหนแนน
อยู่กับคนนี่
อ้าว อยู่มอเหรอ
เออ
ไปทำอะไรวะ อันนั้นไม่ใช่ประเด็นแนน ตอนนี้เรากำลังอัดเกมอยู่เว้ย
แล้วให้กูร้องเหรอให้กูกรีดเหรอ
ใช่ ให้มึงร้องอายาวๆนะ ตอนนี้สถิติอยู่ที่สิบสิบหกจุดหก
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงโทรมาเพื่อให้กูร้องอายอะ
ใช่ อา
เอาเลยเหรอ
อย่างนี้นะ
เฮ้ยแย่แล้วว่ากูอายเขาไหมอะกูอยู่สถานที่สาธารณะ
<laughs> นั่นคือสิ่งที่กูอยากให้มันเป็น กูจะไล่โทรให้พวกมึงอับอาย แต่รู้สึกว่ากูนี่แหละเป็นคนอับอาย เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม อา
อ่า
อา
เหนื่อย
โอ้ยมึงได้ไกลสุดเลยอ่ะ สิบเก้าจุดหก
ไม่ด้วยเก่งจังอ่ะนี่จะนั่งอยู่เนี่ยแบบพอดีเป็นแบบร้องเพลงเพราะมาก
อ่ะ ใช่ ใช่ ใช่เหรอ
เดี๋ยวกันเหรอ
กูนี่ไม่เกินหกอ่ะ
ไม่ไหวเลยมึง
กู กูไม่แข่งกับมึงอ่ะ ไม่เอาแค่นี้แหละ
อ้าวเออ
<laughs>
โอเค
เออ
ฮัลโหล
มาได้ยัง ได้ยัง
ได้แล้ว
โอเค กลับมาที่คุณเธอเหมือนเดิม เดี๋ยวจะนับถึงสามแล้วก็ลองนะ
อ่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ดังๆนะ เดี๋ยวไม่ได้ยินเลย
อ่าฮะ
โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่า
อ่า
หมดแล้ว
โอ้แพ้พี่แนนพี่แนนได้ตั้งสิบเก้าจุดหก
นี่ได้เท่าไหร่
ฮะได้สิบสี่จุดหก
เหนื่อยอ่ะ
อืม มีความหมุนลมและขำ
ใช่มันขำด้วยหมดลมด้วยมันเหนื่อยอ่ะ
อ่ะแล้วทำอีกรอบหนึ่งเราจะเอาให้มันเจ็ดสิบแปดไปเลย
โอ้โห
<laughs> โอเค โอเค thank you
บายบาย
แย่ <laughs> โคตรไร้สาระ <laughs>